สนามครับพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงแล้วก็ขอเรียนแจ้งโปรโมชั่นพิเศษนะครับของทาง Toyota K Motor ครับรับประกันเครื่องยนต์แปดปีครับรับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีกสิบปีใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญนะครับ ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการครับโทรไปก่อนที่ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก Toyota K Motor ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาติดตามกันต่อในยกที่สามนะครับเพชรศิลานะครับขึ้นห้างไปแล้วอันนี้ หนองหานเล็กนี่เป็นพี่ชายนะจะติดตามไปได้หรือเปล่านะครับต้องติดตามกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูแล้วโอ้โหเบียดกันเหลือเกินนะครับไม่มีใครยอมใครแล้ววงในสามพยานี่ไม่สนแล้วนะครับวงนอกไม่สนนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในอาศัยความแข็งแกร่งนะครับในขณะที่หนองหานเล็กก็พยายามไล่แขนแทงโต้เหมือนกันนะครับไม่ยอมเสียเปรียบ
นี่ครับมาฝ่ายแดงฝ่ายแดงหนุ่มอุบลอุ้ยน้ำเงินน้ำเงินหนุ่มอุดรหนุ่มอุดรเสียบมา โอ้ยกรรมการแยกก่อนยกสามครับมามีครบทุกรสชาติครับมาวงนอกวงในวงในมาหนองหานเล็กเสียบ สามพยาสามพยาเสียบอุ้ยมา
ทำได้ดีนะครับสามพยาแต่จังหวะสุดท้ายนี่โดนบิดเหลี่ยมล้มกลิ้งลงไปเอาละครับเดินเข้าหาเอาคืนบ้างเลยครับโอ้โหดอกนี้เตะตัดล่างแล้วก็หวดเข้าไปซ้ายนี่เต็มๆครับ
ต่างคนต่างได้เลยครับเหลี่ยมสุดท้ายครับ จังหวะแรกเป็นของหนองหานเล็กครับแต่จังหวะเมื่อสักครู่เป็นของสามพระยานะครับเอาหมัดนำไปก่อนวงในครับตีเข่าซ้ายครับสามพระยา พยายามป้ายหน้าขวางหน้าไว้ หนองหานเล็กก็พยายามล็อกคอไว้ครับ
โอ้เลยว่าการเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่ถือว่ามาดีด้วยกันทั้งคู่นะครับตอนนี้นี่ยกที่สามนี่ออกอาวุธแลกกันเจ็บๆทั้งนั้นครับโอ้แต่สามพยานี่ดูจะแข็งแรงแกร่งเหลือเกินนะครับวงในไม่สนเบียดเข้าไปเรื่อยโอ้โหเข่ายัดไส้นี่แต่ละดอกนี่เจ็บๆครับปล่อยให้ทางด้านของหนองหานเล็กนี่ซึ่งพยายามไล่แขนแทงโต้นะครับ
ถึงชั่วโมงนี้จังหวะที่แบบวงในนี่ป้ายป้ายแล้วทำป้ายแล้วเสียบที่ทำได้ดีครับเอามีศอกมาสลับครับ หนองหานเล็กก็มีครับสามพระยาก็มีศอกมาสลับครับวงในครับ แทงเข่าซ้าย บิดมาครับพยายามบิดให้เหลี่ยมเปิดครับแล้วแทงซ้ายอีกทีหนึ่งครับดูว่าไม่ถนัดกรรมการจับแยกออกมาก่อนนะครับกรรมการปรวัตรแขกสินธรครับ
วงในวงในตอนนี้สามพยา สามพยาหาตี อ้าวหนองหานเล็กหนองหานเล็ก อ่านี่ครับสวยครับหนองหานเล็กมาหากองเชียร์โอ้โหกระโดดเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าได้หลักเหลี่ยมมาช่วยนะครับในช่วงปลายยกเดี๋ยวมาพบกันในยกที่สี่ครับ
ฟ้านออนุวัฒน์ยิมเจอกับเพชรลุ่งสิทธิ์คูโนดและคู่รองครับปาคาเพชรฆาตแพรวพาวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเจอกับเพชรศิลาวออุรชาและคู่เอกครับมายอดมวยครับแสงมณีแสงมณีสอกาแฟ Muaythai เปิดโอกาสให้ลุงกิจบ่อลุงโลดล้างตาอีกครั้งครับพรุ่งนี้รายการใหญ่มวยมันวันศุกร์ครับ
พรุ่งนี้รายการใหญ่นะครับแต่ตอนนี้เกมบนเวทีนี่เดือดเหลือเกินนะครับเพราะว่ายกนี้ออกมานี่หนองหานเล็กสู้ทุกรูปแบบนะครับทั้งแข้งทั้งเข่ามีหมัดมีศอกมาเสริม โอ้แต่ว่าสามพยานี้ไม่สนเดินชนเดินมัดอย่างเดียวแล้วตอนนี้มั่นใจในความแข็งแกร่งเอาละครับตอนตอนนี้ดูว่าหนองหานเล็กเริ่มจะออกแข้งได้สวยๆครับ
วงในครับสู้กันต่อครับวงในครับ แทงมาตีคืนพยายามจะตีแต่ว่าแม่ใจตรงกันครับ ยังไม่ค่อยชัดเจนครับ มาลำเลียงเกมใหม่เดินเข้าหาหมัดซ้ายจิ้มลำตัวก่อนแต่ว่าหนองหานเล็กมีศอกสับคืนมาครับแทงเข่าขวาหนองหานเล็กตีเข่าขวาแทงเข่าขวาคืนเหมือนกันสามพยาครับตีเข่าซ้ายครับเอาตีมาก็ตีคืนสิครับแบบนี้ครับต่างคนต่างตีเลยครับตอนนี้ครับน้ำหนักและทิศทางนี่ได้กันเลยครับ
เอาละครับวงในนี่ตอนนี้ถือว่าคู่ขี้สูสีกันนะครับเอาละครับแต่ว่าดูทางด้านของหนองหานเล็กนี้หลักเหลี่ยมจะได้เปรียบนะครับจังหวะออกแข้งขวางแทงสวยๆแต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยโอ้โหสามพยาเบียดชนไปเรื่อยนะครับวงใน
นี่ครับมากำปั้นมาแล้วครับหนองหาเล็กศอกสลับด้วยโอ้โหมาสามพยามาวงในแลกเข่ากันแลกเข่ากันโอ้โหกรรมการแยกก่อนแยกก่อนโอ้โหตอนนี้ยกสี่เข้มข้นครับเข้มข้นเลย
พยายามปรับเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มกลยุทธ์เลยครับหนองหานเล็กครับเติมความหลากหลายมากขึ้นโดยเฉพาะมีหมัดเข้ามาเอาแข้งขวาครับแข้งขวาเตะเข้าไปแต่ว่าสับคืนมาไม่โดนนะครับศอกของสามพยา วงในประกบได้เอาตีมาก่อนครับไม่ชัดเจน สามพยาพยายามตีคืนไม่ชัดเจนเหมือนกันครับแต่ว่าเหน็บดอกสุดท้ายเป็นของหนองหานเล็กครับ
เอาละครับ ดูว่าในช่วงปลายยกนะครับทางด้านของหนองหานเล็กเดินต่อยหมัดสาดแข้งได้สวยๆนะครับสถานการณ์นี้จะพลิกผันหรือเปล่านะครับตอนนี้สามพยาไม่สนเอาอีกแล้วครับมาเบียดปล้ำในใครตีใครแล้วตอนนี้โอ้โหหนองหานเล็กนี่ก็มีลูกขวางลูกแทงวงในนี่ก็คาไว้นะครับแทงแล้วยกกำแพงหน้ากั้นไว้เลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาสโลแกนศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองมวยมันสนั่นเมืองครับตอนนี้โอ้โหสามพยาตีหนองหาเล็กเสียบโอ้โห กรรมการแยกก่อนครับ
สถานการณ์บนล็อกที่เบียดเลยนะครับโอ้โหคู่แรกก็เบียดคู่ที่สองก็เบียดอ้าวเจอหมัดซ้ายเข้าไปตีคืนก็แทงเข่าซ้ายครับเดี๋ยวดูครับอาวุธตอนนี้ครับต่างคนต่างออกแต่ว่าเหลี่ยมสุดท้ายจะเป็นของใครครับโอ้โหขวาอีกทีก่อนจากหมดยกที่สี่
ไปเลยนะครับเอาละครับมาดูกันนะครับว่าใครจะทำได้ตามคำสั่งของทีมงานกัน
เปิดฉากยกห้านะครับยกสุดท้ายชิงดำครับแข้งซ้าย พยายามโต้คืนด้วยขวาครับแต่ว่าโดนทำลายจังหวะนะครับแข้งซ้ายของสามพยาครับ โอ้โหซ้ายได้ครับแล้วตัวเองก็หลบได้ครับดอกนี้เก็บกินครับอ้าวโต้คืนด้วยขวามา โอ้โหหมัดกับแข้งครับ สามพยาเดินครับ แข้งขวายังยกบังไว้ได้หมัดซ้ายลำตัวเบิกทางไปก่อนครับแล้ววงในตีได้ไม่ได้ครับแหมแต่ยังดูไม่ถนัดครับ
เอาละครับดูว่าทางด้านของสามพยาสี่ยกนี้ออกมาเดินปล้ำเดินสาดแข้งนี่ทำได้ดีนะยกนี้ออกมาชกตั้งรับนะครับโอ้แต่ว่าจังหวะนี้ได้จังหวะเหลี่ยมหักสวยครับไม่สนนะครับทางด้านของสามพยายังเดินเบียดไปเรื่อยๆเอาละครับหนองหานเล็กรับไม่ดีนะครับตั้งรับเยอะไม่ดีนะครับมวยมันวันศุกร์อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
นี่ครับมา สนุกเหลือเกินอ่ะนี่ครับมาศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองโอ้โหที่มุมน้ำเงินที่มุมน้ำเงินมามันเหมือนจะมั่นใจครับแต่ว่าไม่แน่นะครับไม่แน่แหมดอกเดียวอาจจะเกมพลิกได้เลย
โอ้พอเป็นมวยทรงถอยแล้วก็เนี่ยครับ พอโดนเข้าไปต้องกลับมาเป็นทรงเดิมเหมือนเดิมครับดูว่าทรงเดิมจะถูกสเปคของสามพยามากกว่าเลยครับเดินเข้าหาแทงเข่าขวาครับแทงเข่าซ้ายครับขณะที่หนองหานเล็กก็มีโต้คืนมาเหมือนกัน
โอ้เรียกว่าไม่ยอมเลยนะครับทางด้านของหนองหานเล็กออกมาคุมเกมนะครับคอยโต้นะครับสาดแข้งแทงเข่าสวยๆสามพยานี่แข็งแรงนะครับเบียดไปเรื่อยพยายามจะหวดแข้งไปเรื่อยนะครับเอาละครับแต่ก็มาถึงตอนนี้นะครับดูว่าทางด้านของหนองหานเล็กนี่จะมั่นใจนะครับมีลูกขวางลูกแทงนะครับลูกกันคุมเกมแล้วครับตอนนี้
โอ้โหมาอะไรกันนี่มาต้นต้นเกมนี่โอ้โหสามพยาครับหาโชว์ฟอร์มสวยๆโอ้ยกสี่มา ชิงเดินก่อนครับแม่หนองหานเล็กเวลาอีกสี่สิบวินาที โอ้โหนี่ครับ Suek Petchyindee ทีมงานประกบโดยคุณโบ๊ทณัฐเดชมาจัดแบบนี้วุ่นวายอีกแล้วตอนนี้
นี่นะครับกว่าจะออกมาแต่ละคู่นะครับมีการกลั่นกรองมาเป็นอย่างดีจากทีมงานนะครับมีการโต้เถียงกันก่อนนะครับกว่าจะประกบออกมาเป็นคู่
ครับ
อ่าได้เสียไหมเป็นอย่างไรนี่เรียกว่าเราเน้นความได้เสียนะครับเอาคู่ขี้ให้แฟนมวยนี่ได้ดูกันครับ
โอ้โหทุบโต๊ะกันเสียงดังเลยนะครับในที่ประชุมประกบคู่มวยครับคู่หนึ่งคู่สองแบบนี้นี่โอ้โหถ้าไม่บอกต่อนี่น้อยใจตายเลยครับอย่าลืมนะครับผลงานของเพชรยินดีวันพฤหัสและก็วันศุกร์นะครับ วันพฤหัสนี่ สิบแปดนาฬิกาทาง ทู โฟร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ต่อเนื่องความมัน สองทุ่มครึ่งทางททบห้านะครับส่วนวันศุกร์นี่ก็มวยมันวันศุกร์เหมือนเดิมครับ สิบแปดนาฬิกาแล้วก็ตอน สองทุ่มนี่ทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับฝากไว้ด้วยนะครับผลงานระดับเพชรของเพชรยินดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับไม่มีปัญหาครับหนองหานเล็กวออุรชานะครับโชว์ฟอร์มขวาชัยได้อย่างสุดสวยนะครับวันนี้หนองหานเล็กชนะไปแล้วนะครับพรุ่งนี้ติดตามเพชรศิลาน้องชายของเขาอีกคนนะครับจะเจอกับแพรวพราว